คิดถึงแม่เลย
ไม่คิดว่านครสวรรค์นะจะมีร้านแบบนี้อยู่หรือว่าคนจีนเยอะเหรอไปรีวิวมาหลายที่ร้านทั่วไปร้านอะไรต่างๆ
หรือ ครับ
แต่รอบนี้ก็คือ เอฟ ซี ที่นครสวรรค์แนะนำมา
อันนี้เป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะคะ
เป็นร้านที่เหมือนภัตตาคารแบบภัตตาคารห้าดาวอารมณ์แบบเราไปกินที่เยาวราชนะครับประมาณนั้นพูดแบบไม่อวยคือเขาใช้
เหมือนอะ เลย
กลิ่นนะคะของปลาที่เป็นเฉพาะตัวหอมมาก
ของดี เมนูที่สั่งวันนี้เยอะเหมือนกันนะครับก็จิ้มเอาตามรูปหรือว่าใครมาที่นี่แล้วสั่งอะไรกันบ้างชอบเมนูไหนกันบ้างตอนที่อาหารเสิร์ฟครบก็
เลย และครับ
คิดถึงแม่เลย
อารมณ์นั้นเลยคืออยากพาครอบครัวอยากพาแม่มากินบ้างนะทุกครั้งที่มาเราจะลงคลิปนู่นนั่นนี่ตลอดว่าอะไรรู้ไหมครับ
และครับ เพราะ
อยากให้ลูกค้าที่แบบเอ็นดูเราได้ด้วยไม่ใช่เราได้อย่างเดียว
อย่างน้อยคือเก็บเป็นความทรงจำนะครับสิ่งอื่นใดนะครับอยากให้คนที่ดูเนี่ยมาตามมากินได้ด้วยก็เป็นผลดีกับร้านด้วยนะครับชื่อร้านเล่งหงนะครับอยู่นครสวรรค์มาลองร้านนี้หรือว่าเป็นลูกค้าอยู่แล้วอยากบอกอะไรครับรู้จริงๆจากคนในพื้นที่คนนครสวรรค์เนี่ยมีใครยังไม่มาลองบ้างจากข้างนอกเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะมีอาหารแบบนี้นะชาแนะนำให้ดื่มตอนท้ายเลยหลังจากทานอาหารร้อนๆนะครับดื่มร้อนๆเนี่ยโล่งตามตำราจีนเนี่ยไขมันไม่อุดตันด้วยส่วนใหญ่คนไทยก็ชอบน้ำเย็นอยู่ดีนครสวรรค์มีที่ไหนอยากให้พวกเราไปอีกก็บอกได้นะคนในพื้นที่แนะนำหน่อย
แต่เหนือ แล้วด้วย ครับ ใคร อยาก มองบ้าง ครับ กินเสร็จ ถ้ามาก แต่ครับ ดี ครับ